เฮ้ยเต๋ถ้าเจอไอ้มิวอ่ะบอกให้มันมานี่ด้วยนะ
ไม่บอก
ฝากไว้พี่แป๊บนึงก่อนพี่ต้องทำอะไรหรอ
ตอนเลิกสักทีอะ
ทำไมอ่ะ คนเขาชอบบอก
ฮะ
คนเขาชอบบอกแบบนี้
บ้าบ้าง แค่นี้ก็โดน
มันเจอนักข่าวถามอะไร
โห ไม่มีหรอก มีแค่เลื่อยตีอะ
รออย่างเดียวอ่ะ
พี่อะ
น่าจะรู้อยู่
หนักสุดเลยฮะ
เฉยๆไม่ได้เครียดอยู่แล้ว
ท่านก็ไม่ได้เขียนเลย น่าจะมีแพลงก์ตอนมั้ง
อะไรอ่ะ ไม่อยากเรียก
บ้าไม่ใช่
รู้คือมันเคยฟ้อง
หึ
เคยฟ้อง
อืม
ไม่ครับ
เป๊ปซี่กินอย่างนี้อร่อยมากอ่ะ
เออพี่เพิ่งแช่ไว้คือ
จริงเหรอ
ไม่พี่จะเอาแช่ใหม่พรุ่งนี้
เฮ้ยอร่อยมากพี่ลองมากินดูดิ เนี่ย
เออ ไม่พี่ข้างน้ำมันเฮ้ยพวกมันถือนะ
เกี่ยวว่าผมบ้าเหรอ
ฮะ
ผมบ้าเหรอ ไปเล่นเอ็มที่ห้องน้ำป่ะ
อืม
ฮะ
เอาเลยเอาเลย
อืม
อะไรตู้
ตอนนี้แอบจิตเหมือนกันนะเนี่ย
แกล้งเล่น แกล้งต้องถึงแหละ ครับผมแล้ว
คิดว่าจะกลับบ้านวันไหน
อืม ใช่ไหม
กลับทางไหน
ไม่กลับแล้ว
ไม่อยากแล้วอ่ะ
กลับแล้ว
หนุ่มรัก
ไม่ร้อนอ่ะ ดูงานนั่งครับ ไม่ดูแล้วนะ
นิดหน่อย ใครจะโดนแบบปัญหาเยอะสุด
โอ้ยเยอะเลย
พี่นาเลย
เ
ฮะ
รื่อง
แล้วพอรู้อะไรบ้างไหม
ไม่ได้
แพงแทบไม่รู้เลยเลย
เนี่ย ไม่รู้แบบนี้แล้วแพงน้อยง่าย
ฮะ
น้อยง่ายเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบ เวลาแพงแบบว่าเครียดอะทำไง
โอ้ยจะติดตามต่อ
แพงว่าเป็นสติแตกจริงๆนะพี่ก็รู้อยู่ใช่ปะ แพงเป็นคนยังไง ไม่หรอกแพงไม่เท่าไหร่แต่แพงแบบ เป็นห่วงพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย เขาอยู่ในบ้านพี่ก็กวนๆไง เล่นกับพวกพี่พี่นัดอะไรอย่างเงี้ยเออไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่า
เขาก็รู้ไหม
รู้ว่า
ไปกัน
ไม่ได้หรอกทั้งมันอะ แต่แอบอร่อยอยู่ <laughs> นี่
อ๋อ
<laughs>
เรื่องกันเรื่อง
ไม่ได้ พ่อมือก่อน
เอาละก้อนใหญ่
ต้องอย่างนี้กัน
ไม่ได้แล้วมันก้อนใหญ่แล้ว
เนี่ยนะเห็นนะ นะ
ไม่ชอบไปทีนี้มากกว่า เหมือนกันแหละ แค่พอ
ไม่เอา แพงว่าเพลงเด็กมากเลยนะ พี่ป้อนทำผมอย่างนี้ก็โอเคนะ ไม่ต้องทำแบบต้องตั้งอะเซอร์เซอร์อะไม่ต้องใส่ยงใส่เยลแล้วทั้งนั้นอะ
จริงเหรอ
อืม
ตลกเลยอ่ะ
ไม่ต้องเลยอะคาดผมน่ารักมาก
โอ้
จริง
ออกสีฟ้าทน แพงก็ต้องแต่งหน้าแล้วป่ะ น่ารักดี
บ้าเหรอ
เออ ต้องเขียนขอบตาด้วยนะ
เอาปะล่ะ พรุ่งนี้ทุกคนแล้วค่ะ
โอ้ เรตติ้งตก
ไม่พรุ่งนี้พี่ไม่ต้องใส่เยลไม่ต้องอะไร
แพงต้องหน้าเปลือยนะ
เออแพงก็ไม่แต่งหน้า
ได้ได้
โอเคเปล่า โอเคเปล่า
ได้
สัญญานะไม่แพงไม่ทาขอบตาดำโอเคปะ
เอาก้มหน้าแบบตื่นเช้ามาล้างหน้าเฉยเลย
เออ ละแค่ทาแป้งธรรมดาพอแล้วปะ
ไม่แล้วห้ามทา ทาหน้าทาเลย
อันนั้นอัฟเรสมาก
พี่ยังไม่เคยทาเลย
พี่ผู้ชาย
เอาไม่เชื่อออก
เอาเปล่า โอเคไหม
ใช่พี่อะไรครับ
ไม่ได้
เหรอไม่ได้
แพงว่าอย่างเงี้ยเท่หรอกพี่เชื่อสายตาแพงหนีแพงเป็นคนที่มองคนหล่อยาก จริง
มองคนทุเรศไม่หล่อแบบไง
เอ้า ไม่คนเรามันมีสไตล์อะอย่างแพงมันแบบ ผู้ชายแบบ
อะไรวะ
เรื่องนี้แพงมองคนแล้วแบบ เราอย่าไปเป็นเหมือนคนอื่นเลย
ใครก็เป็นของพี่อ่ะ
พี่จะหล่อไปถึงไหนวะ
ไม่หรอ
เฮ้ยมากินมั่ง อ่ะ ครับ พี่ตั้นต่อยกันดีกว่ามา เฮ้ยกินอย่างนี้อร่อยดีอ่ะพี่
ตามได้
พี่ดูต่อ
เนาะ
กินเนี่ยอร่อยมาก แพงลอยหนึ่งที่นี่
ต้องลองดูด้วย
มันอาบน้ำอยู่ อยากคุยกับมัน
พี่ไม่คุยอ่ะ
อะไรนะ พี่ต้นนะพรุ่งนี้ห้ามใส่เยลนะ แพงก็จะไม่ทาขอบตาดำนะ
พี่อ่านไม่ออกนะครับตอนนี้ เฮ้ย
เออพี่เอามากินดิ
เป็นยัง
เขียวเหรอ อืม
เอาเขียว
อร่อยมาก
ปกติเราจะกินของทุกอย่าง
มันได้กินน้ำปั่นยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ไม่อร่อยมากเลยอะเมื่อกี้ ครึ่งหนึ่งตอนนี้พี่กินอะไรหนูก็กินหมดอะ
คือผมแก่เลย คืออะไร อ๋อ
เฮ้ยอันเมื่อกี้อร่อยพี่ขออีกนิด
แย่